สนใจค่ะ สนใจมากด้วยค่ะ สนใจค่ะ สนใจค่ะ สนใจค่ะ
ความต้องการปลดหนี้ของประชาชนในชุมชนบ้านเขาดินสอ หมู่ที่ สิบสอง ทำให้เกิดแรงจูงใจที่จะใช้การบูรณาการกองทุนภายในชุมชนขึ้น จึงได้มีการจัดตั้งและประชุมคณะกรรมการเพื่อระดมความคิดในการตั้งกองทุน แนวทางการดำเนินงาน การบริหารจัดการกองทุนภายในหมู่บ้าน โดยมีจุดประสงค์เพื่อการลดและปลดหนี้ให้คนในชุมชน เพื่อช่วยให้การดำเนินชีวิตประจำวันสะดวกสบายมากขึ้นโดยมีวิสัยทัศน์ของกองทุนว่า เงินทุนชุมชนส่งเสริมคนปลดหนี้มีอาชีพมั่นคงอยู่ดีมีสุข
จุดเริ่มต้นของการจัดตั้งกองทุนชุมชนของเราก็คือ การบริหาร จัดการหนี้ให้กับชาวบ้าน เพื่อการใช้จ่ายเงินแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้มีเงิน ไปหมุนเวียน ในชุมชน เป็นการลดหนี้ลดดอกสามารถที่จะควบคุมการใช้เงินของชาวบ้านได้ โดยการที่ เราสามารถจะลดดอกดอกเบี้ยจากที่เคยแพงก็ลดให้มันถูกได้ เป็นการช่วยเหลือชาวบ้านให้ ใช้เงินที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะเป็นการบริหารจัดการหนี้โดยการรวมหนี้ให้เป็น หนึ่งสัญญาหนึ่งครัวเรือนเพื่อการบริหารจัดการหนี้สินให้ง่ายขึ้นค่ะนอกจากการบริหารจัดการหนี้แล้วก็ยังมีการส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกในศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของเรา
ศูนย์การจัดการกองทุนบ้านเขาดินสอให้ความสำคัญกับสมาชิกและประชาชนในหมู่บ้านอย่างสูงสุด โดยใช้เทคนิคการสร้างแรงจูงใจแก่ครัวเรือนเป้าหมาย คือ มีการพัฒนาศักยภาพของคณะกรรมการอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบการประชุม การฝึกอบรม การศึกษาดูงานศูนย์การจัดการกองทุนชุมชนที่ประสบความสำเร็จในพื้นที่และนอกพื้นที่ มีการจัดสวัสดิการโดยศูนย์การจัดการกองทุนชุมชน เช่น มีการมอบเงิน ห้าพัน บาท แก่ครัวเรือนที่มีผู้เสียชีวิต มีการเยี่ยมผู้สูงอายุ ผู้พิการ และช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมการสร้างอาชีพได้แก่ การใช้เงินกองทุนสมทบผู้ประกอบอาชีพในชุมชน การส่งเสริมด้านการศึกษา ได้แก่ การมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เพื่อเป็นการสมทบทุนในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ผลการบริหารจัดการหนี้สินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า คน สามารถลดหนี้สินได้ทั้งหมด สิบห้า คน ลดหนี้ได้ สี่พัน บาท ผลการบริหารจัดการหนี้สินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามารถลดหนี้สินได้ทั้งหมด สิบห้า คน ลดหนี้สินได้ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผลการบริหารจัดการหนี้สินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถลดหนี้สินจำนวน ยี่สิบ คน ปลดหนี้ได้ เจ็ด คน จำนวน สองหมื่น บาท ต่อมาถึงในปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทุนได้พัฒนาต่อยอด และมีความเจริญก้าวหน้าต่อมาเป็นลำดับ ได้มีกิจกรรมต่างๆมากขึ้น เช่น เกิดกองทุนออมเพื่อปลดหนี้ มีสมาชิกเข้าร่วม ยี่สิบห้า คน เกิดฐานการเรียนรู้อาชีพที่เหมาะสมจำนวน สี่ ฐานได้แก่ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้การบริหารจัดการกองทุนชุมชน สอง ฐานการเรียนรู้เสริมอาชีพตามกิจกรรม สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้ สาม ฐานการเรียนรู้ครัวเรือนต้นแบบ สอง ฐาน การเรียนรู้สมุนไพร การเรียนรู้ผักป่าสมุนไพร และการเลี้ยงแกะ สี่ ฐานการเรียนรู้ครัวเรือนต้นแบบการปลดหนี้อย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจที่จะช่วยเหลือให้คนในชุมชนมีชีวิตที่ดีขึ้น มีอาชีพในการดำรงชีวิตที่ยั่งยืน ไม่กลับมาเป็นหนี้ซ้ำ ตามวิสัยทัศน์ของกองทุน เงินทุนชุมชน ส่งเสริมคนปลดหนี้ มีอาชีพมั่นคง อยู่ดีมีสุข